สวัสดีวันอังคารนะคะ วันแห่งความสุขเช่นเดิมค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว อันนี้คือพัสดุมาส่งตะกี้นี่เอง สั่งต้นไม้ออนไลน์อีกเช่นเคย อยากได้อะไร เราก็สั่งสั่งสั่งมานะคะ แล้วเราก็มาเปิดกล่อง เปิดกล่อง ดูว่ามันจะมาในสภาพไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ มาสภาพไหนต้นอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ต้นเล็กๆนะคะ เราสั่งต้นกล้า ต้นพันธุ์เข้ามาเนี่ยค่ะ เขาเขาใส่กล่องมาแบบนี้ ใส่กล่องมาแบบนี้เลยค่ะ อ่า มีกี่ชิ้นเนี่ย มีกี่ชิ้น โอ้ย อันนี้จะ อันนี้จะแข็งแรงกับเขาหน่อย ดูสิคะว่าอะไรบ้าง อ่า เอาต้นใหญ่นี้ก่อน ต้นนี้ ถ้าจำไม่ผิดเดาก่อนนะคะว่าน่าจะเป็นต้นมะลิ มะลิซ้อน คือเดือน เดือนหน้าเนี่ยอีกสองวันเนี่ยก็จะถึงวันแม่แล้วเนาะ นึกถึงว่าเออบ้านเรายังไม่มีมะลิเลยนะ ซื้อแต่มาลัยดอกมะลิเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยหอม เวลาเอาไปบูชาพระเนี่ยก็ไม่ค่อยหอมนะคะ ก็เลย search search ในแอป Lazada อ่า ก็พบว่ามีเขาขายอยู่ โอ้โห มาแบบนี้ค่ะ ต้นพันธุ์มัน โอ๊ย มันจะรอดไหมเนี่ย มันก็ไม่ตายหรอกนะ น้องก็ยังดูสดดีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าปลูกแล้วจะรอดไหม ก็เอามาดูก่อน ลองเอามาต้นเดียวนะ ลองเจอเป็นมะลินะคะ มาในถุงดำ เขาก็แพ็คห่อมาดีอยู่เนาะ แพ็คมาดีอยู่ อ่า ต้นไม่เฉาไม่อะไร โอ้โห แต่ใบมันรู้สึกจะ อืม มีตัวแมลงกินด้วยอะ แมลงกินใบมาเลยอะ แสดงว่าเขาอะไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ มันก็ดูมองในแง่ดีคิดบวกว่า โอ้โห มาแบบธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ มาแบบธรรมชาติเลย ใบหว่องๆแหว่งๆเนี่ยก็คือแบบ อ่ะ ตัดออกซะหน่อย อ่า มันมีแมลงกินมาเลยแหละเนี่ย อ่า ก็เป็นอันว่า อ่า ต้นที่หนึ่ง มะลินะคะ มะลินะคะ มาแบบนี้ใช้ได้อยู่ค่ะ ไม่เฉาไม่เหี่ยว ยังดูแข็งแรงสดชื่น อ่า ต้นต่อไป ต้นอะไร อันนี้ อันนี้ห่อแบบค่อนข้างจะบอบบาง ห่อกระดาษบางๆเลยอะ ต้นอะไรเนี่ย สั่งมาก็ลืมนะ ไม่รู้ต้นอะไร แอมเปิดออกมาแล้ว โอ้ย จะรอดไหม โอ้โห ดาวเรือง อยู่สามต้น สามต้น ใบจะเหลืองๆนิดนึงนะ เหลืองๆนิดนึง เราก็ตัดออก ช่วงมาปลูกใหม่ๆเนี่ย ตอนนี้ต้องรอเขาพักฟื้นนะคะ มันจะเบาๆนะ เหมือนเขาไม่ได้ไม่ได้รดน้ำมา คือคงไม่ต้องการให้มีน้ำหนักอะนะ จะเบามากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอาไปลงน้ำนู่นเลย น้ำตกนู่น เอาไปลงน้ำตกก่อน เพื่อพักฟื้น อ่า ต้นต่อไป อันนี้ อ๋อ ก็ดาวเรือง อุ้ยไม่ใช่ สามต้น สามต้นนี่ยี่สิบบาทนะคะ สามต้นนี่ยี่สิบบาท อ๋อ รู้แล้ว แมงลักค่ะ แมงลัก เป็นคน เอ่อ ที่บ้านมีโหระพา เอ่อ กะเพรา กะเพราแดง กะเพราแดงก็สั่งมาตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็งอกงามเป็นละ อันนี้ต้นแมงลักค่ะ มันหาซื้อในตลาดอะหาซื้อยากเวลาสั่ง เอ่อ ขนมจีนน้ำยาเนี่ย ไม่มีแมงลักเนี่ยคิดถึงเลย โอ้ ปลูกเองมันซะดีกว่า เดี๋ยวพักฟื้นหน่อยเขาก็น่าจะงาม แมงลักนี่ปลูกไม่ยากค่ะ อันนี้ต้นอะไร ต้นอะไร อุ้ยนี่ก็แมงลักเหมือนกัน อ๋อ สั่งมาสองต้น อันนี้ยังงามอยู่นะคะ อันนี้สดดี ใช้ได้ อันนี้งามอยู่ ต้นนี้มี อันนี้มีสามต้น แต่ก็จะเฉาๆหน่อย แต่ก็น่าจะรอดอยู่นะคะ ต้นต่อไปน่าจะเป็นต้นสุดท้ายแล้วแหละ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย โอ้ อะไรเนาะเนี่ยฮะ น่าจะเป็น <laughs> สั่งแล้วก็ลืม เบญจมาศแหละนะ น่าจะใช่ เบญจมาศ เบญจมาศสีแดง เออ ใช่แล้วแหละ เป็นเบญจมาศสีแดง ใบจะมีส่วนเฉาๆนิดนึงนะคะ มานิดเดียวอ่ะ ต้นนิดเดียวเนี่ย แต่มันยี่สิบบาทเนาะ ยี่สิบบาทได้แค่นี้จะเอาอะไรอีก คือจะซื้อเมล็ดแบบมาเพาะเองอ่ะ เคยซื้อมาอยู่ แล้วมันไม่งอกอ่ะ นะ ห้าสิบบาทนี่ได้ เอ่อ ยี่สิบสามสิบเมล็ดก็จริงอ่ะ แต่มันไม่งอกเลย ไม่ได้สักต้นอย่างเงี้ย เอาแบบนี้เลยค่ะ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทได้มากี่ต้นเนี่ย สี่ต้น ก็โอเค มันต้องเป็นบ้างแหละ สี่ต้นนะคะ อันนี้คือการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ว่างอ่ะ ว่างอ่ะ เข้าใจป่ะ <laughs> คนแก่อยู่บ้านแล้วว่างอ่ะ หาอะไรทำแบบตะมุตะมินะ เล็กๆน้อยๆ ใช้เงินหลักร้อยซื้อมาซื้อความสุขนะคะ ที่ต้องการเนี่ยก็คือดอกไม้ เพราะเราน่ะบูชาพระด้วยไม้มงคล ด้วยดอกไม้ที่เราปลูกเอง อันนี้แหละค่ะ ดาวเรืองกับนี่แหละนะ เอ่อ เบญจมาศสีแดงเนี่ย เหลืองกับแดง อ๋อ ที่ตั้งใจสั่งมาคือมันเหลืองแดงค่ะ เหลืองแดงก็สามารถอยู่ในแจกันเดียวกันได้ อ่า ส่วนแมงลักเนี่ยเราก็จะเอาไว้เป็นผักสวนครัว เพราะว่าต้นไม้ไม้มงคลทั้งหลายของเราเนี่ย อ่า ลองดูนะ เนี่ยวางอยู่ข้างๆเนี่ยเต็มโต๊ะเนี่ย ก็สั่งออนไลน์มาทั้งสิ้นเลย แล้วเราก็เลี้ยงเขาตั้งแต่ต้นเล็กๆ เนี่ย เนี่ยกวักมรกตดำเนี่ย ตอนนั้นสั่งมา อันนี้รุ่นลูกแล้วนะคะ นี่รุ่นลูกแล้ว เลี้ยงจนเป็นโขดแบบเนี้ยเนี่ย แล้วก็ตั้งโต๊ะไว้ นะคะ นี่คือกวักมรกตดำค่ะ นี่อันนี้คือรุ่นลูกเขาแล้วนะ ตอนมาน่ะหน่อเท่าหัวนิ้วโป้เองก็สั่งออนไลน์มานี่แหละ อันนี้คืออะไรบันไดเศรษฐี นี่ค่ะบันไดเศรษฐีเราเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเอามาต่อท้ายดูถ้ามันไม่ยาวเกินไปเนี่ยค่ะนี่งอกแล้วงอกแล้วนี่นี่ปลูกไว้ขนาดอยู่ในถางเล็กๆเนี่ยเขาก็งอกนะคะนี่ นี่เกิดเขาเรียกทายาทนี่ค่ะทายาทเกิดแล้วค่ะนี่ค่ะ นะคะนะคะเขาก็จะขึ้นสูงมาเนี่ยแตกทายาทเดี๋ยวพอมันมีทายาทเดี๋ยวเราก็ขยายพันธุ์อันนี้เราเอามาใส่ถางนี้ไว้เพื่อตั้งโต๊ะนะคะในตั้งโต๊ะ แล้วก็อันนี้ อ๋อนี่เราก็หาถางที่แบบแบบมันดูแบบเฮงๆหน่อยปกติอันนี้มันจะอยู่ที่หน้าอ่าหน้าหิ้งพระแต่ว่า นานๆเราก็ออกมาตากแดดบ้างให้เขาผจญแดดผจญฝนบ้างเขาจะได้สดชื่นนะคะนี่คือไผ่กวนอิมค่ะมีทั้งแบบใบด่างและใบเขียวนะคะอ่าเนี่ยค่ะต้นไม้มงคลเหล่านี้เราสั่งออนไลน์มาทั้งสิ้นเลย ที่อยากจะโฟกัส พระเอกของเราต้นนี้ใหญ่สุด เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่สุดเลยคือพลูฉลุต้นนี้ถ้าซื้อในตลาดนี่ประมาณห้าร้อยได้แล้วแหละแต่เราซื้อมานะกิ่งเดียวสิบบาทตอนซื้อมาเป็นกิ่งกิ่งเล็กๆแบบนี้ค่ะ นี่ก็แตกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมดูเขาแตก เราเลี้ยงไว้เนี่ยก็มีความสุขตรงเห็นเขาแตกกิ่งแตกยอดเติบโตนี่แตกกิ่งใหม่เนี่ยแยกได้แล้วนะคะเนี่ยตัดตรงนี้ออกไปก็ขยายพันธุ์ได้ได้อีกต้นหนึ่งแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆส่วนต้นนี้เป็นต้นใหญ่เนี่ย เราปลูกไว้ในกระถางถางเนี่ยสิบเก้าบาทจำได้ซื้อมาตอนมันลดราคาต้นไม้เนี่ยกิ่งเดียวเนี่ยสิบบาทค่ะปลูกไม่กี่เดือนดูสิคะเขาโตยิ่งโตยิ่งมีราคานะคะเนี่ยถ้าไปซื้อตามร้านต้นไม้เนี่ยแล้วมันเป็นไม้มงคลอ่ะสี่ห้าร้อยเลยแหละถางเนี่ยถางเนี่ยประมาณสี่ห้าร้อยนี่เลี้ยงแค่สองสามเดือนเองเนี่ยดูเขาแตกเนี่ยแตกกิ่ง ไหมคะแตกกิ่งออกมาเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆตรงเนี้ยตัดได้แล้ว นะคะมันมีราก อ่าเขามีรากเขามีรากเราสามารถตัดนะคะตัดตรงรากเนี้ย ตัดตรงรากนี้เอาไปขยายพันธุ์ก็จะได้ต้นใหม่อีกต้นหนึ่งเราลงทุนซื้อมาน่ะกิ่งละสิบบาทสิบบาทนี่ซื้อห้ากิ่งได้มาหกเขาแถมมาหนึ่งนะคะหกนี่โอ้โหลงถางไว้เยอะแยะเลยหลายถางเลยแล้วพอมันโตเราก็ขยายต่อได้อีกนี่ค่ะนี่คือความสุขเล็กๆค่ะ สวัสดีวันแห่งความสุขนะคะทุกๆวันของเราคือวันแห่งความสุข ไม้มงคลต้นนี้คือเศรษฐีพันล้านนะคะใบเขาจะงามมากใบเขาจะมีต้นอ่อนอยู่ที่ขอบใบค่ะแต่วันนี้ที่เรามา ทำคลิปโฟกัสนี่ เศรษฐีพันล้านนี่เป็นตัวประกอบนะคะวันนี้เราจะยกให้ไม้ต้นนี้เป็นตัวเอก นี่ค่ะ มีลักษณะเหมือนอะไรรู้ไหมคะบางคนบอกเหมือนตีนตะขาบ นะเหมือนตีนตะขาบใบเขาจะขึ้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยอันนี้จะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยตอนเราซื้อมาน่ะยี่สิบบาทมีต้นเดียวปลูกไปปลูกมามันก็แตกแตกแตกอันนี้เราจะขยายพันธุ์เราขยายพันธุ์มันง่ายมากเลย นี่นะคะ แค่ตัด ตัดกิ่ง อ่า ตัดกิ่งมันออกมาแบบนี้ ตัดมันออกตัดมันออกมา แล้วเอาไปปักชำเขาก็จะเป็นต้นใหม่แล้วค่ะ ใส่กระถางสวยๆตั้งโต๊ะก็ได้ มันเป็นไม้มงคลนะคะ ดูชื่อเขาสิชื่อบันไดเศรษฐีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะได้หลายกิ่งหลายต้นเลย ที่จริงเราก็ ปลูกไว้แล้วแยกไว้แล้วแหละ แล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่ นะเศรษฐีเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะ ตัดแล้วนี่ ตัดตรงนี้เลย ตัดประมาณนี้เลยค่ะ ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีก อันไหนมันคือมันเริ่มแน่นอะมันแน่นกระถาง เราก็ตัดมัน ตัดมันออกอ่ะคือถ้ามันแน่นมากเนี่ยมันจะเริ่มโค้งๆงอๆแล้วเห็นไหมคะเนี่ย มาเว้ย มันโค้งๆงอๆอย่างเงี้ย มันกลายเป็นบันไดคดไปแล้วเนี่ยแต่แต่เราสามารถตัดทำให้มันตรงได้ค่ะเดี๋ยวเราไปปักแล้วเราก็หาไม้ปังปักดามมันไว้แบบประเภทแบบคล้ายๆไม้เสียบลูกชิ้นนะคะปักดามมันไว้แล้วแล้วมันก็จะตรงนะคะวันนี้ต้องตัดหน่อยตัดเยอะหน่อยแหละมันมีหลายยอดเหลือเกิน มันมีหลายยอดเหลือเกินมันแน่นค่ะมันแน่น เดี๋ยวเราจะเอาไปปักชำกระถางใหม่ จากถางเดิมที่เราซื้อมาถังละยี่สิบบาทจำไม่ได้ว่าซื้อมาสองถังหรือไงไม่รู้แหละเนี่ยแล้วตัวนี้มันมีเป็นสิบเลยค่ะมันมีเป็นสิบเลยเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ที่ชำแล้ว ที่ชำไว้แล้วติดแล้วด้วยอันนี้ตัดใหม่เพื่อให้ดูเนี่ยค่ะตัดเอาไป ขยายพันธุ์หรือทำให้เป็นต้นใหม่เราก็จะมีบันไดเศรษฐีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สบายๆในมุมเช็คอินส่วนตัวของเรานะคะตรงนี้คือมุมเช็คอินของเรานะคะอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะเป็นที่รวมของไม้มงคลสารพัดชนิดวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับบันไดเศรษฐีนะคะนี่คือกิ่งที่เราตัดมา ตัดจากต้นแม่มาเพราะว่าเขามีเยอะมันมันแน่นก่อเราก็ตัดตัดกิ่งมาแบบนี้ค่ะตัดมาเลยต้นเขาจะสวยเป็นเหมือนบันไดจริงๆนะคะเขาชื่อว่าบันไดเศรษฐีนะคะนี่คือหนึ่งต้นนะคะตัดกิ่งมาแล้วก็เล็มๆข้างล่าง เล็มๆข้างล่างนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปักชำนะคะอ่าเล็มๆไว้เลยเนี่ยค่ะเล็มแล้วก็วางไว้สักพักหนึ่งนะคะเพราะเขาจะมียางเล็กน้อย เพื่อให้ยางแห้งนะคะเล็มเตรียมอันนี้คือการเตรียมกิ่งนะคะเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยเล็มๆข้างล่างเล็มใบข้างล่างออกนิดนึงเพื่อเพื่อให้มีที่สำหรับปักชำแล้วก็วางไว้ให้เขาเอ่อยางแห้ง ยางแห้งวางไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วจึงเอาไปใส่ถางปักชำตอนเราซื้อมาน่ะยี่สิบบาทค่ะเนี่ยค่ะมีหนึ่งต้นประมาณเนี้ยยี่สิบบาทแล้วเขาจะใส่ถางเล็กๆแบบนี้มาให้ใส่ถางสามนิ้วมาแบบนี้นะคะนี่คือหนึ่งต้นยี่สิบบาทที่เราสั่งซื้อมาสั่งออนไลน์มานะคะจากแอป Lazada สั่งออนไลน์มาเลยค่ะต้นละยี่สิบบาทแล้วเราก็เอามาปลูกปลูกมาได้ประมาณสักเอ่อห้าหกเดือนน่ะเขาก็แตกยอดแตกแตกแตกเยอะแยะเลยเนี่ยนะคะเยอะแยะแล้วก็เราจึงตัดออกมาขยายพันธุ์อันนี้มีรุ่นรุ่นรุ่นแรกที่ที่มันแตกออกมาสองสามยอดแรกอ่ะแล้วเราตัดไปปักชำไว้แล้ว เราลองปักชำไปแล้ว นี่ค่ะ ไม่กี่เดือนน่ะดูสิเขาก็โผล่ขึ้นมาแตกขึ้นมาอีกเนี่ยเยอะแยะเลย มีแตกกิ่งแตกก้านแตกแขนง อ่า ถ้าเราใส่ถางสวยๆแล้วมันสามารถเป็นไม้ไม้ประดับภายในบ้านไม้ตั้งโต๊ะแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ จาก ยี่สิบ บาท จาก ยี่สิบ บาทกิ่งเดียวนะคะ ตอนสั่งมาเนี่ย ไม่กี่เดือนค่ะมันเพิ่มมูลค่ากลายเป็นหลายต้น แล้วก็ต้นขนาดเนี้ย สองสามร้อยนะคะ ถ้าไซส์เนี้ย สองสามร้อยบาทเลยภายในเวลาไม่นาน เขาก็จะแตกขึ้น แล้วเขาปลูกง่ายค่ะ ปักชำก็เป็นแล้วนะ แล้วเอามาสามารถเอามาใส่กระถางนี่อีกถางหนึ่งนี่คือรุ่นแรก แตกกิ่งเห็นไหมคะเขาก็จะแตกกิ่งนี่จากกิ่งปักชำ กิ่งปักชำแรกเขาก็แตกขึ้นมาเป็นบันไดเศรษฐีสมชื่อเขาเลยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะพอเห็นเขาค่อยๆแตก เราก็รู้สึกเพลิดเพลินในการดูนะคะ ใส่ดินครั้งแรกเนี่ยต้องใส่พูนๆหน่อย พอสักพักหนึ่งมันจะแน่น มันจะยุบตัวลง อย่างถางเนี่ยที่แรกก็ใส่ไว้เต็มนะคะ นี่มันก็ยุบไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเติมดินใหม่ อ่าถางนี้ละก็หลายเดือนอยู่นะเนี่ยกว่ากว่าจะโตขนาดนี้ แต่มันสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะบันไดเศรษฐีนะคะ แล้วเรายังมีไม้ยี่สิบบาท อีกต้นไหนอ่ะ อ่า นี่ค่ะ พลูฉลุค่ะ ถ้ามาเป็นถางอ่ะ มาใส่กระถางมาถางประมาณสามนิ้ว ก็จะยี่สิบบาท แต่มีอีกวิธีหนึ่งสั่งมาเป็นกิ่งค่ะ เราเคยสั่งมาเป็นกิ่ง มาแบบนี้ค่ะ เป็นกิ่งแบบนี้เลย หนึ่งกิ่งเนี่ย สิบบาท สิบบาทเองค่ะ มาเป็นกิ่งเลยค่ะ มีรากมานิดหน่อย แบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถเอามาใส่กระถาง พอใส่ถางแล้วเนี่ย มันก็จะมีมูลค่าทันทีอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ถาง อ่า ถางนี้ ถางนี้ก็เขาก็จะโตขึ้นแล้วก็แตกเนี่ยค่ะ เริ่มแตกใบแล้ว เนี่ยค่ะ แตกใบใหม่ละ แตกใบใหม่ก็จะม้วนม้วนม้วนขึ้นมาแบบนี้ พอแตกมากๆ นานๆไป ยิ่งโตยิ่งมีมูลค่า นะ เราก็เอามาใส่ถางใหญ่ นี่ค่ะ ถางใหญ่แบบนี้ นี่ ถางนี้นี่ สามสี่ร้อยนะ ไซส์เนี้ย นะ ภายในเวลาไม่กี่เดือน จากสิบบาท เห็นไหมคะ กระถางเนี่ยซื้อมารู้สึกจะสิบเก้าบาทนะคะ อันนี้เป็นถางแบบ เอ่อ คือพอใส่กระถางแล้วมันดู มันดูมีมูลค่าขึ้นมาทันทีอะค่ะ ดูสวยดูดี นี่ค่ะ จากสิบบาท กิ่งละสิบบาทนะคะ ใครสนใจจะเลี้ยงไม้มงคลราคาถูก ได้ความสุข ได้ความเพลิดเพลิน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ถ้าใครไม่อยากกดลิงก์ เพราะว่าบางทีมันกลัวลิงก์ปลอมนู่นนี่นั่นเนาะ ทักข้อความมาค่ะ สั่งมาว่าจะเอาอะไรบ้าง เดี๋ยวจะสั่งให้ส่งมาเก็บปลายทางค่ะ นี่ค่ะ ต้นรวยไม่เลิก ต้นแม่เขา ต้นแม่ที่เอาต้นเล็กไปวางไว้ แบ่งเอาลูกมันไปวางไว้หน้าทีวีเปิดฟังผลสวดมนต์ โดยนะคะ ต้นแม่เขาจะโดยธรรมชาติเขาจะเป็นแบบนี้ ใบเขาจะอ่อนนะคะ ไม่สามารถตั้งตรงได้ พอใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็จะงององอปกคลุม เต็มรอบกระถางเลยนะคะ รวยไม่เลิกนี่เป็นไม้มงคลที่ว่าถ้ามีดอกเมื่อไหร่เนี่ยโชคใหญ่จะมาค่ะ ตอนนี้ดอกยังไม่มาแต่หน่อใหม่เนี่ยเกิดเพียบเลย นะคะ หน่อใหม่เกิดเพียบเลย เดี๋ยวได้แยกอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวได้แยกออกไปใส่กระถางเล็ก นะ แยกหน่อใหม่เข้าไป นี่คือต้นที่อยู่หน้าบ้านนะคะ อยู่หน้าบ้านค่ะ ออกประตูบ้านมา ออกประตูบ้านก็มีไม้มงคลนี่ต้องปลูกไว้หน้าบ้านหน้าประตูบ้านนะคะ มีสารพัดเลยค่ะไม้มงคลเนี่ยวาสนา อ่านี่เงินไหลมาใบด่างขาวนะคะ มีบันไดเศรษฐีนี่คือบันไดเศรษฐีค่ะ มีมีเยอะเลยบันไดเศรษฐีแล้วก็มีภูงาช้าง นะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะ อ่าลิ้นมังกรค่ะลิ้นมังกร อันนี้ก็ เป็นว่านงาช้าง ลิ้นมังกรจะก็จะมีหลายถางมีมีถางใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าอีก ลิ้นมังกรนี่ก็เป็นไม้มงคลที่ที่ส่งเสริม งานหรือธุรกิจที่ที่ต้องใช้การเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ เพราะนั้นอย่างมุดค้าขายอะไรอย่างเงี้ยต้องติดต่อธุรกิจ ก็จะต้องมีลิ้นมังกรไว้ อันนี้เป็นพันพันอะไรนะเขาเรียกพันทองอะเหลืองทอง เขียวเหลืองค่ะเขาจะมี สีทองอยู่ข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะสวยคลาสสิกแล้วก็แข็งแรงนะคะใบหนาแข็งแรงมากเลย ค่ะต้นไม้มงคลเหล่านี้สามารถสั่งซื้อมาทางออนไลน์ค่ะหลายอันซื้อมาทางออนไลน์นี่เศรษฐีพันล้านค่ะ นี่ต้นเล็กเขานะคะเนี่ยเอาเอาลูกเข้ามาโรยๆไว้ ใบเขาจะมีต้นอ่อน เห็นไหมคะใบเขาจะมีต้นอ่อนอยู่ขอบใบสวยคลาสสิกเลยเนี่ยต้นเล็กๆนี่เอาต้นอ่อนเข้ามาโรยๆไว้เขาก็เกิดเป็นต้นใหม่ อ่าไม้เหล่านี้นะคะสั่งซื้อมาทางออนไลน์ ยี่สิบบาทค่ะเนี่ยค่ะบันไดเศรษฐีก็สั่งมาทางออนไลน์ก็ยี่สิบบาทภูงาช้างด้วยภูงาช้างนี่ขายเป็นกิ่งนะคะกิ่งละสิบบาท ซื้อห้ากิ่งแถมหนึ่งกิ่งนะคะ เอ่อ รวมทั้งอะไรเนี่ยอันนี้เงินไหลมาใบด่างด่างขาวนะคะก็สั่งมาทางออนไลน์ร้านเดียวกันค่ะการเลี้ยงไม้มงคลเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข นะแล้วมันก็เป็นมงคลก็คือทำกิจการงานอะไรก็สำเร็จรุ่งเรืองนะคะ ไม้มงคลไม่จำเป็นต้องแพงนะคะซื้อมายี่สิบบาทเนี่ยคือต้นเล็ก ต้นเล็กๆใส่ถังสามนิ้วมาแต่เราสามารถเอามาเปลี่ยนถังแล้วก็เลี้ยงให้เขาโตได้ นะแล้วเขาโตไวมากมันเหมือนเงินของเราอะเพิ่มมูลค่าการมีไม้มงคลไม้เรียกโชคเรียกทรัพย์ ไว้ตาม หน้าร้านหน้าธุรกิจหน้าบ้านโต๊ะ คิดเงินโต๊ะแคชเชียร์เนี่ยค่ะมันดีกว่าที่เราจะไปหาซื้อวัตถุมงคลที่ไม่มีชีวิตนะคะ อย่างพวกนางกวักพวกอะไรเนี่ยเขาไม่มีชีวิตอะเขาก็ตั้งอยู่เฉยๆแต่เนี่ยเขามีชีวิต นะคะแล้วเขาก็ค่อยๆเติบโต เหมือนกิจการเราก็ค่อยๆเติบโตขึ้นนั่นแหละค่ะถ้าท่านสนใจอยากเลี้ยงไม้มงคลราคาถูกและดีเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ คลิกสั่งเอาเลยค่ะเพราะว่าเราก็สั่งมาหลายที่หลายร้านหลายเว็บแล้วเจอไม่ตรงปกก็บ่อยแต่ลิงก์นี้ตรงปกค่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แต่ถ้าใครไม่กล้า อะไรคะ ไม่กล้ากดลิงก์ เพราะบางทีมันกลัวลิงก์ปลอมเนาะ ก็ข้อความมาค่ะ เดี๋ยวสั่งให้ สั่งให้แล้วก็ส่งมาเก็บปลายทางได้ค่ะ จะเอาอะไรระบุมาเลยค่ะ อ่า อันนี้อีกหนึ่งสิ่งที่ลืมไม่ได้เลย เป็นตระกูลเงินไหลมาเช่นกัน เมื่อกี้เงินไหลมาด่างขาว มีแล้วเงินไหลมาเขียวเป็นธรรมดานะคะ อันนี้คือเงินไหลมาใบด่างชมพู เห็นไหมคะ ใบเขาจะด่างแล้วก็ออกชมพูชมพู เป็นตระกูลเงินไหลมาละค่ะ เป็นไม้มงคล อันต้นนี้เราเลี้ยงในกระถางรดน้ำอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ถางนี้เราก็สั่งมาทางออนไลน์ สั่งมาจาก Lazada ค่ะ ลักษณะคือจะเป็นถางสองชั้นนะคะ ข้างในใส่น้ำ แล้วมันจะมีไส้สำหรับดูดน้ำขึ้นมา เราก็เติมน้ำไว้แล้วอยู่ได้หลายวันค่ะ อยู่เป็นอาทิตย์เลย ไม่อยู่บ้านมันก็ไม่ตาย มันก็ไม่เฉานะคะ แล้วเลี้ยงแบบนี้เขาจะโตไว เพราะว่าเขาเป็นไม้น้ำ ถ้าปลูกในกระถางธรรมดาก็ต้องรดน้ำให้มันฉ่ำๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็ยี่สิบบาทค่ะ ยี่สิบบาท สั่งมาเป็นกระถาง ยี่สิบบาทเลยค่ะ สั่งมาทีละห้าถาง นะ ปลูกไว้เยอะเลย ข้อดีของมันก็คือกลางคืนเขาก็เป็นไม้ฟอกอากาศ เขาจะปล่อยออกซิเจน ปล่อยออกซิเจนมา เพราะนั้นเราสามารถตั้งไว้ในบ้าน ในห้องทำงาน ห้องนอน ห้องกินข้าว โต๊ะรับแขก เพราะว่า เวลายิ่งยิ่งห้องนอนกลางคืนเนี่ย เขาจะให้ออกซิเจนที่บริสุทธิ์กับเรา ทำให้เรานอนหลับอย่างสบายนะคะ บรรดาต้นไม้แถวเนี้ย เป็นไม้มงคล แล้วก็ไม้ฟอกอากาศทั้งนั้นเลยนะคะ รวมทั้ง อ่า ออมชมพูต้นนี้ หรือว่า อ่า จะเป็นภูฉลุ ภูฉลุนี่ก็ไม้ฟอกอากาศนะคะ ไม้มงคลด้วย แล้วก็ยังมี อ่า ภูราชินี ภูราชินีหินอ่อน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นไม้ฟอกอากาศและไม้มงคล ภูราชินีนี่สิบบาทนะคะ กิ่งละ กิ่งละสิบบาท เราซื้อมาเนี่ยทีละเยอะๆ สักห้ากิ่ง สิบกิ่ง แล้วเราก็เอามาใส่ถาง กระถางนี่ก็ยี่สิบบาท สามสิบบาท แค่นั้นแหละค่ะ พอใส่แล้วเนี่ยเลี้ยงเข้าไปอ่ะ เขาจะเพิ่มมูลค่าราคาเป็นร้อยเลยค่ะ นะ แต่เราไม่ทำขายก็ได้ เราจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้ หรือจะทำเป็นงานอดิเรกเพื่อความสุขภายในบ้าน เอาไปตั้งที่ออฟฟิศ เอาไปเป็นของฝากลูกค้า นะ เวลาเราไปเยี่ยมลูกค้าเนี่ย หิ้วกระเช้าไปก็งั้นๆนะคะ เขากินเดี๋ยวก็หมด เราหิ้วไม้มงคลไปเลยค่ะ นะ อย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย ต้นเนี้ยใหญ่ๆแบบเนี้ย ราคาตลาดในสามสี่ร้อยนะคะ ภูฉลุเนี่ย แต่เราเนี่ยยกไปให้ลูกค้าเนี่ยตั้งโต๊ะเนี่ยเขาไม่กล้าทิ้งเลยค่ะ เพราะมันเป็นไม้มงคล แล้วมันก็ดูสวยดูดีด้วย สำหรับ อ่า ออมชมพูต้นนี้ที่จริงเรามีหลายต้นนะคะ เราพอเขาเราเลี้ยงเขาใหญ่แล้ว พอเขาเขาแตกกิ่งแตกใบ พอใหญ่แล้วเราก็เปลี่ยนถางเอาถางใหญ่มาใส่ มันก็ยิ่งเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกอะค่ะ นี่เราลองเอาอะไรมาแซมไว้มันก็เป็นนะคะ ไอ้ที่แทรกๆเนี่ย อันนี้คือ เขาเรียกอะไรนะ ก้ามปูหลุด หรือชื่อเพราะๆเขาคือสายใยรักค่ะ สายใยรัก กิ่งเขาจะสวย สีคลาสสิกมากเลย แล้วเขาสามารถเลี้ยงน้ำได้แบบนี้ค่ะ กิ่งละสิบบาทนะคะ สั่งมาน่ะ ถ้าเป็นถางสามนิ้วก็ยี่สิบบาท ถ้ามาเป็นกิ่งก็สิบบาท เนี่ยค่ะ สายใยรักค่ะ ชื่อสายใยรัก ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกัน แล้วก็เลี้ยงง่าย เนี่ยเราไม่ต้องซื้อถังรดน้ำอัตโนมัติก็ได้นะคะ เราใส่อย่างนี้เลยค่ะ อ่า ข้างในนี่ก็คือกระถางสามนิ้วที่เขาส่งมานะคะ แล้วเราก็เอากิ่งมันเสียบเสียบเสียบเป็นให้มันลงรูนะคะ แล้วน้ำใส่แก้วกาแฟ เนี่ยค่ะ แล้วก็แช่ไว้อย่างเงี้ย เขาก็อยู่ได้อย่างสดชื่นแข็งแรงค่ะ สามารถอะไรนะเขาเรียกผสมพันธุ์ เอ้ยไม่ใช่ จัดลงหอห้องเดียวกันได้เลยค่ะ นี่คือพลูด่าง พลูงาช้าง อ่า อันนี้สายใยรักนะคะ อันนี้พลูฉลุ เห็นไหมคะ เอามาเสียบเสียบเสียบไว้แล้วอยู่ในเข้าหอเดียวกันไปเลยค่ะ อ่า รับรองว่ามันไม่ทะเลาะกันค่ะ แล้วมันต่างคนต่างเติบโตงอกงาม นี่คือการแบบประหยัดนะคะ แล้วก็สามารถตั้งไว้ในห้องนอน ตั้งห้องนอนได้ อ่า โต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ มันก็ดูกิ๊บเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง แล้วเวลาเขามีรากอ่ะ เราก็จะเห็นความคลาสสิกของรากเขาด้วย หรือใส่ขวดน้ำแบบนี้ นี่ขวดน้ำธรรมดานะคะ เนี่ยขวดน้ำ ขวดน้ำที่เขาแจกเวลาเราไปประชุมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บขวดมาเห็นเออขวดนี้ปากแคบดี เอามาเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เอาสายใยรักเสียบเสียบไว้ เขาก็เป็นนะคะ แล้วเขาก็งามด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตั้งโต๊ะได้นะ ตั้งไว้เลย ไว้ชื่นไว้ชม เป็นไม้ฟอกอากาศและไม้สวยงาม อ่า กิ่งละสิบบาท ยี่สิบบาท สนใจไหมคะ ถ้าสนใจทักข้อความมาค่ะ เราสั่งซื้อมานะคะ เราไม่ได้ขายหรอก แต่เราแนะนำให้ได้นะคะ